สวัสดีค่ะ การเมืองในช่วงเลือกตั้งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นการขยายผลในคดีซุกหุ้นชินคอร์ปที่มุ่งโจมตีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างชัดเจน สัปดาห์หน้าจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในทางหนึ่งตามกระบวนการกฎหมายก็ว่ากันไป แต่ในเกมการต่อสู้ทางการเมืองขณะนี้ องค์ประกอบของการรัฐประหาร สี่เก้า วนกลับเข้ามาในหน้าการเมืองไทยยุคมิถุนา ห้าสี่ ทั้งความขัดแย้งสีเสื้อคดีการทุจริตคอร์รัปชันและข้อกล่าวหาล้มสถาบันค่ะ วิวาทะว่าด้วยเรื่องบันไดในการเมืองไทยรอบนี้บานปลายเสียแล้วค่ะ บันไดสี่ขั้นกลับเข้าสู่วงจรความขัดแย้งทางการเมืองอีกครั้งหลังการจัดหนักของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโดยขอให้ประชาชนเรียนรู้จากบทเรียนอย่าเป็นบันไดให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเหยียบย่ำอีกจริงๆแผนบันไดสามขั้นรอบนี้เปิดประเด็นอย่างละเอียดยิบในมติชนสุดสัปดาห์ฉบับศุกร์ที่แล้วนะคะในบทความชื่อเปิดทีมปรับลุกยิ่งลักษณ์วางสคริปต์ปั่นเรตติ้งชิงคะแนนโค้งอันตรายโดยระบุว่าในระยะ สิบห้า วันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งทีมงานยุทธศาสตร์จะให้คุณยิ่งลักษณ์ประกาศแผนปรองดองเป็นบันไดสามขั้นสำหรับพันตำรวจโททักษิณบันไดขั้นแรกต้องชนะการเลือกตั้งบันไดขั้นที่สองได้จัดตั้งรัฐบาลบันไดขั้นที่สามได้รับการนิรโทษกรรมแผนปรองดองถูกเตรียมไว้สี่ขั้นตอนคนได้ประโยชน์มีสามกลุ่มคือเสื้อเหลืองเสื้อแดงนักการเมืองบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดและหนึ่งร้อยเก้า รวมถึงพันตำรวจโททักษิณ แต่เมื่อคุณอภิสิทธิ์ออกมาสอนประชาชนอย่าเป็นบันไดให้พันตำรวจโททักษิณเหยียบอีกคุณนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายอดีตนายกออกมาแก้เกมปฏิเสธไม่มีแผนบันไดสี่ขั้นที่วางไว้และพันตำรวจโททักษิณกำลังพิจารณาว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณอภิสิทธิ์หรือไม่เพราะทำให้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเสียหายค่ะ ไม่ว่าวิวาทะเรื่องบันไดจะจบลงอย่างไรนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือองค์ประกอบรัฐประหาร สี่เก้า วนกลับมาในการเมืองไทย ห้าสี่ ทั้งความขัดแย้งสีเสื้อการทุจริตคอร์รัปชันและข้อกล่าวหาล้มสถาบันจับตาการเปิดตัวเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณหรือคอนทที่นำโดยอาจารย์แก้วสรรอติโพธิอดีตเลขานุการคตสค่ะเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมทักษิณหรือคอนทเคลื่อนไหวร่วมกับนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีเสนอให้ประชาชนร่วมลงชื่อยื่นกล่าวโทษนางสาวยิ่งลักษณ์กรณีให้การเท็จคดีซุกหุ้นของพันตำรวจโททักษิณเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์มีส่วนได้ส่วนเสียไม่สามารถอ้างเสียงสนับสนุนจากประชาชนในสนามเลือกตั้งมาผลักดันการออกกฎหมายนิรโทษกรรมได้นะคะอาจารย์แก้วสรรเปิดใจว่า ถึงคุณยิ่งลักษณ์จะเป็นผู้หญิงแต่ไม่มีเอกสิทธิ์ทำลายกฎหมายในมุมมองของอาจารย์แก้วสรรมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่จะนำไปสู่การนิรโทษกรรมคดีอาญาให้พันตำรวจโททักษิณหากคุณยิ่งลักษณ์ไม่ร่วมขบวนการใช้เสียงประชาชนทำลายกฎหมายก็จะไม่กล้าออกมาเคลื่อนไหวเลยนี่เป็นมุมของคุณอาจารย์แก้วสรรนะคะ อาจารย์แก้วสรรยังแจงคดีที่เพื่อไทยต้องการให้มีการนิรโทษกรรมเป็นสามประเภทค่ะประเภทแรกก็คือคดีการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากคดียุบพรรคช่องทางยุติคดีนี้คือการใช้วิธียกเลิกฐานความผิดยุบพรรคและแก้ไขรัฐธรรมนูญประเภทที่สองก็คือคดีความวุ่นวายทางการเมืองทั้งเหลืองทั้งแดงช่องทางยุติคดีก็คือการตรากฎหมายนิรโทษกรรมในเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองก็ให้ทั้งเหลืองและแดงพ้นผิดนะคะส่วนประเภทที่สามก็คือคดีทุจริตคอร์รัปชันของพันตำรวจโททักษิณอาจารย์แก้วสรรเห็นว่าจะตรากฎหมายนิรโทษกรรมหรือตรากฎหมายยกเลิกฐานความผิดไม่ได้เหลือทางเดียวคือต้องยอมรับโทษก่อนแล้วรอพระราชทานอภัยโทษนะคะแต่ก็มีเสียงโต้แย้งมายังอาจารย์แก้วสรรจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะคะจากการใช้อำนาจของคณะรัฐประหารของคมช.มาแต่งตั้งคตส.ตรวจสอบดำเนินคดีพันตำรวจโททักษิณเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบมาตั้งแต่ต้นค่ะสำหรับการหาเสียงของคู่ชิงตำแหน่งนายกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณยิ่งลักษณ์เดินสายหาเสียงภาคอีสานอย่างหนักในช่วงต้นสัปดาห์ส่วนคุณอภิสิทธิ์ช่วยผู้สมัครในพื้นที่กรุงเทพหาเสียงพร้อมกับทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายผ่าน เฟซบุ๊ก โดยใช้จดหมายเปิดผนึกสองฉบับจากใจอภิสิทธิ์ถึงคนไทยทั้งประเทศ จดหมายเปิดผนึกทั้งสองฉบับนอกจากจะตอบโต้สื่อมวลชนบางสำนักซึ่งน่าจะเป็นการตอบโต้บทความรอยตำหนิในระบอบประชาธิปไตยของหนุ่มเมืองจันทร์ทำให้คุณอภิสิทธิ์ต้องย้ำถึงเหตุผลและความชอบธรรมในการพลิกขั้วเพื่อจัดตั้งรัฐบาลและการใช้กฎเหล็กเก้าข้อเพื่อสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองใหม่จดหมายเปิดผนึกทั้งสองฉบับของคุณอภิสิทธิ์ยังคงแสดงความช่ำชองในการเขียนร่างสุนทรพจน์ที่ฝึกปรือมาอย่างดีจากออกซฟอร์ดและเป็นการสื่อสารตรงไปยังกลุ่มเป้าหมายของพรรคประชาธิปัตย์ ผู้ที่ชื่นชอบคุณอภิสิทธิ์คงไม่ลังเลที่จะกดไลค์นะคะส่วนผู้ที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องอ่านพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามกลับค่ะ ประเด็นใหญ่อีกเรื่องที่ผุดขึ้นมาในช่วงหาเสียงเลือกตั้งก็คือการเสนอตั้งทบวงความมั่นคงตามการนำเสนอของผู้บัญชาการทหารบกและเสนาธิการทหารบกโดยรักษาการนายกรัฐมนตรีและรักษาการรองนายกฝ่ายความมั่นคงขานรับแนวคิดนี้ เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเสนอให้มีการจัดตั้งทบวงความมั่นคงเนื่องจากภัยคุกคามรูปแบบใหม่มีความซับซ้อนกว้างขวางมากขึ้นจำเป็นต้องมองไปอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าในอนาคตว่าควรมีหน่วยงานเฉพาะตั้งขึ้นมารับผิดชอบพร้อมกับขอร้องนะคะว่าอย่ากังวลว่าทหารจะสืบทอดอำนาจแต่ขอให้มองในมิติความมั่นคงในลักษณะเดียวกับต่างประเทศที่มีการรวบรวมหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งหมดมารวมกันมีการปกครองบังคับบัญชาโดยรัฐบาลกำหนดนโยบายนะคะไม่ใช่ทหารเมื่อมีการจุดประกายแนวคิดนี้ขึ้นมาควรมีการแสดงความเห็นอย่างกว้างขวางถ้าเทียบกับสหรัฐมีการตั้งกระทรวงความมั่นคงขึ้นมาใหม่หลังเหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนมีข้าราชการและลูกจ้างตอนนี้ประมาณ สอง แสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน หน่วยงานในสังกัดก็คือตำรวจลับที่แยกออกมาจาก ซี ไอ เอ และแยกออกมาจาก เอฟ บี ไอ มีกองตรวจคนเข้าเมือง การรักษาความปลอดภัยชายฝั่ง ท่าอากาศยาน การขนส่งทุกเส้นทาง ภารกิจหลักก็คือการป้องปราม การก่อการร้ายทั่วประเทศค่ะแต่สำหรับประเทศไทยจำเป็นต้องมีการนิยามภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะคะว่ามีนิยามอย่างไร เพราะขณะนี้ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ถูกตีความแบบกว้างและไม่ชัดเจน ซึ่งก็มีทั้งขบวนการก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การลักลอบค้ายาเสพติด การลักลอบหนีเข้าเมือง ขบวนการก่อการร้ายในเมืองที่แอบแฝงอยู่กับพรรคการเมือง รวมถึงมีขบวนการล้มสถาบันเหล่านี้ต้องนิยามให้ชัดค่ะว่าอะไรเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่บ้าง ที่สำคัญการเสนอจัดตั้งทบวงความมั่นคงต้องผ่านการขบคิดถกเถียงและแสวงหาข้อมูลครบถ้วนรอบด้าน โดยผ่านความเห็นของรัฐบาลในฐานะผู้กำหนดทิศทางและนโยบาย การบริหารประเทศรวมถึงเสียงที่ต้องฟังก็คือเสียงประชาชนในฐานะผู้เสียภาษีอากรด้วยนะคะ การเมืองสัปดาห์หน้าร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นร้อนทยอยเปิดออกมาล็อกเป้าโจมตีเป้าหมายกันชัดเจน จับตาการขยายผลคดีซุกหุ้นชินคอร์ปจุดประเด็นติดแล้ว มีฝ่ายที่เกี่ยวข้องออกมาขานรับ จะส่งผลทางการเมืองต่อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดคือ Flash Forward ประจำสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ